เดี๋ยวน้องดีมาตั้งก่อนนะหนึ่ง สองโอ้กล่องนี้มีกี่อันเนี่ย สามโอ้ยหมดอีกเหรอ โอ้โหมีกี่อัน
ดึงให้หน่อย
อ้าวอ้าว
ดึงให้หน่อย
<laughs> อ้าวอันนี้เก็บนี้ก่อน เก็บสีนี้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดีจะมาทำอะไรคะ
มาเปิดสไลม์กันค่ะ
จะมารีวิวสไลม์นะคะ ซื้อมาจาก
7-Eleven
7-Eleven นะคะ เดี๋ยวลองออกมาดูสิเป็นยังไงหน้าตา แทนแทนแทนนี่มาแล้วให้กล้องดูหน่อยดิรอบกล่องเป็นไงบ้าง
นี่ค่ะ
ไหนดูสิ นี่น้องดีซื้อสไลม์มาจากเซเว่นนะครับ เป็นสไลม์สำเร็จรูป เล่นได้เลย
นี่ตั้งแต่อายุ3 ขวบ หนู 5 ขวบแล้ว
อ๋อ นี่ครับเขียน3บวกแสดงว่าอายุ3ปีขึ้นไปสามารถเล่นได้น้องดีอายุกี่ขวบแล้ว
ค่ะ
5ขวบเล่นได้ไหม เล่นได้น้องดีเล่นได้นะคะ เดี๋ยวพ่อหมุนกล่องให้เพื่อนๆดูก่อนนะ นี่อ่านว่า Magic Slime Soft and Comfortable Texture นี่ไง มี texture ด้วยข้างหลังก็มีนี่ ข้างหลังฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้
แกะได้หรือยังคะ
ยังค่ะ อยากแกะแล้วเหรอ
อยากแกะแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้น้องดีแกะนะครับ นี่น้องดีแกะมาแล้ว มีกี่อันเนี่ย เดี๋ยวน้องดีมาตั้งก่อนนะหนึ่ง สองโอ้กล่องนี้มีกี่อันเนี่ย สามโอ้ยหมดอีกเหรอ โอ้โหมีกี่อัน สี่
5 6
ห้า
6ค่ะ
โอ้โห มีกี่อัน6อันเลยเหรอโอ้โห6สีเลย
เดี๋ยวหนูเอากล้อง
กล่องมาข้างล่างก่อนนะคะ นี่แล้วก็ให้อะไรมา โอ้ให้คนมาอันหนึ่งด้วย น้องดีจะเปิดสีไหนก่อน
เปิดสี
สีอะไรเพื่อนหรืออย่าเพิ่งเปิดค่ะ น้องดูดิ
สีส้ม
สีส้มมีอะไรในสีส้มบ้าง
สีส้มอ่อนนะคะทุกคน
มีเพิ่งดิ มีอะไรในนี้บ้างลองบอกเพื่อนดีว่าก่อนแกะ
มีเป็นแบบว่าเป็นเม็ดเม็ดเป็นแบบตุ่มแตก
มันคืออะไรลูกปัด
ลูกปัดค่ะ
ใช่ไหมเหมือนลูกปัดอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะ และนี่ก็สลามค่ะสีส้ม
โอ้เป็นสลามแต่ว่ามี
ส้มอ่อนนะคะ ส้มอ่อนอ่ะ
อ๋อส้มอ่อนเหรอคะนี่ค่ะให้เพื่อนดูก่อนนะน้องเดียมือออกก่อนนี่ นี่ น้องดีแกะดิ
แกะเลยนะคะ
น้องดีแกะเลยนะคะ โอ้โห
ว้าว หนูคนก่อนนะ
เป็นไง เป็นไงคะ โอ้โห
ว้าว
ยืดเลย วายหลุดมาแล้ว บางทีต้องแกะออกมาเลยค่ะ
ว้า
โอ้โห
ว วางไว้บนโต๊ะเลยนะคะ
วางโต๊ะไม่ได้ค่ะ
พ่อเอาถ่านมาสิ
นี่วางบนนี้ได้ค่ะ นี่โอ้ยืดเลย ขาดหมดแล้ว เอาออกมาจากกล่องให้หมดก่อนอ่ะ แล้วมันจะรวมกันได้ไหม ฮะ มันจะรวมกันเป็นชิ้นเดียวกันได้ไหม
หรือว่าหนูขอไปเอาอันนี้ก่อนนะคะ มาใส่สไลม์ สไลม์เป็นแบบยืดๆค่ะ
มันสามารถเอามาผสมกันได้ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมลอกออกมาแล้ว โอ้โห บางทีต้องจับขยำขยำรวมกันก่อนนะคะ นี่โอ้โหเป็นไง นี่นะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห นี่ ยืดเลย ว้ายขาดเลย
ทุกคนดูมือหนูสิคะ
ไหน โอ้โห โอ้โห ยาวเลย โอ้โห
หนูอยากได้สไลม์เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะหนูชอบแบบยืดยืดยาวๆอะ
โอ้โหเยื่อยาวเหรอคะ อ่ะปั้นๆกลมๆไว้ก่อนแล้วก็วางไว้เราจะเปิดอันอื่นมา เพิ่มค่ะ
โอเค
โอเคอาจจะเปิดกล่องไหนอันนี้ปิดไว้ก่อนนะอันนี้ตั้งไว้ก่อนนะคะ ตั้งไว้ตรงนี้สีอะไรเดี๋ยวเพิ่งเปิด ให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน
นี่ค่ะเป็นลูกปัดเหมือนกันนะคะ
อ้าวเหรอไหนพ่อดูหน่อยค่ะ นี่ลูกปัดเหมือนกันเป็นสีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า
Purple
purple นี่สีม่วงแกะเลย
แกะแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นลูกปัดเหมือนกันนะครับ นี่โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แกะได้ไหมโอ้โห นี่ โอ้โหเอามาแล้ว ขยำขยำเข้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นไงนุ่มไหม
เขาให้หลอดมาด้วย
เหรอ หลอดไปทำไมคะ ไหนโชว์ให้เพื่อนดูดิแบมือให้กล้องดูโอ้ติดมืออย่างนี้เลย โอ้โห โอ้ยืดเลย
เวลาหกสลามหกใช่ไหมคะทุกคน
ทำไงคะ โอ้โห อ๋อติดใช่ไหม ขยำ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  เสร็จแล้วก็วางไว้ ต่อไปเปิดสีอะไร
สีส้มค่ะเป็นรูปเม็ดรูปปากเหมือนกันค่ะ
ให้เพื่อนดู ลูกปัดอีกแล้ว
แล้วก็สีส้มนะคะ
ดูสิ
สีส้มเข้ม
พ่อขอดูก่อนนี่เป็นสีส้มเข้มนี่ ข้างในก็จะเป็นลูกปัดเหมือนอันเมื่อกี้เลยนี่อยู่ข้างใน นี่ อันนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Orange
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 orange สีส้มนี่แกะแล้ว โอ้โหรุนแรงจังเลยค่ะ แกะออกมา เสร็จแล้วโชว์เพื่อนๆดูด้วยนะ
นี่ค่ะ
ไหนโอ้ยยืดเลย สีส้ม
หนูขยำกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเม็ดลูกปัดมันหล่น
โอเคให้น้องดีขยำขยำก่อนนะคะเป็นไงบ้างความรู้สึกนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มมากเลย
นุ่มนิ่มมากใช่ไหม โอ้ย โอ้ โอ้ยคุ้มมากเลยนะเนี่ยกล่องหนึ่ง ได้ มา6 อันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ใส่ถาดไปแล้วนี่เห็นไหม ต่อไปเปิดสีอะไร
อีกอันหนึ่งก็คือรูปอันนี้ค่ะ รูปดอกไม้
เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะทุกคน สีเขียว
สีเขียวนี่
ภาษาอังกฤษว่า green
green นะสีเขียวนี่จะเป็นรูปดอกไม้นะครับ
green หนูจะแกะแล้วนะคะ
พี่จะแกะแล้ว โอ้โหอันนี้ออกมาง่ายมาก
ขยำก่อนขยำก่อน
ซ้อนกันไว้
ขยำก่อนเดี๋ยวดอกไม้หล่น
อ๋อดอกไม้หล่นเหรอ โอ้โหเป็นไงบ้างอันนี้นุ่มดีไหม
หนูต้องกดอันนี้เม็ดลูกปัดลงไปอย่าให้มันหล่น
เหรอ โอ้
โอเค
โอเค นี่โอ้โหขยำขยำเป็นไงความรู้สึกเป็นไง
รู้สึกแบบว่า เหมือนแบบว่าได้เล่นสไลม์
แล้วอย่าให้มันผสมกันนะเวลาเราเก็บเราจะได้เก็บใส่กล่องได้มันเล่นวันหลังได้ใช่ไหมคะ
ดึงให้หน่อย
อ้าวอ้าว
ดึงให้หน่อย
<laughs> อ้าวอันนี้เก็บนี้ก่อน เก็บสีนี้ก่อนนะ
เก็บไว้เล่นวันหลังได้นะคะ
ใช่ก็ใส่กล่องนี่ไอ้กล่องพลาสติกเล่นเสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องแยกแยกกันได้ อันนี้ใส่กล่องไหนก่อน ใส่กล่องนั้นไว้ เล่นเสร็จก็ใส่กล่องเรียบร้อย
แล้วก็ใส่ไป
ก็ปิดฝาไว้ไว้เล่นวันหลังได้
นี่ค่ะ
ได้แล้วอันนี้เราเล่นไปแล้ว
อุ้ยยังเหลืออีก2สีค่ะ
แล้วเราเก็บฝั่งนี้ก่อนอันนี้เราเก็บฝั่งนี้ก่อน เพราะมันปนกันแล้ว แยกกันออกมา เก็บสีนี้ก่อนนะ จะเอามือดึงนะคะ แล้วทำไมมือไปดึงตรงนั้นล่ะ อ๋อผสมกันมั่วแล้วเอ้า
นี่ไงเหลือสีม่วงแล้ว
อ๋อเหรอ นี่ไงนี่ก็ม่วงเหมือนกันนะ แต่มันผสมสีส้มไปแล้วสวยแล้ว
ไหน
เนี่ย ไม่เป็นไรรวมกันแล้ว สีม่วงก็เลยเหลือแค่นี้ อันนี้ไปติดกับสีเขียวอีก ไม่เป็นไร เก็บสีม่วง ตอนนี้สีม่วงน้องดีเหลือแค่นี้เองค่ะ เพราะน้องดีไปรวมกับสีส้มแล้ว ปิดฝา
ปิดฝานะคะ
ปิดฝานะคะ
ไม่มีกล่องแล้วอะค่ะ
มันซ้อนกันอยู่ค่ะ อันนี้ก็เอา ออกมา นี่เปิดฝานี่สีม่วงเหลือแค่นี้ อ้าวอันนั้นเยอะเลยคนนี้ เอาแบ่งมาใส่สีนี้มั้งไหม ฮะ แบ่งมาได้ไหม แบ่งมาครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
แบ่งสีฟ้าแบ่งอีกไหม มันปิดไม่ได้นะ เพราะมันผสมกันสองสีรวมกันเนี่ยใช่ไหม นี่เวลาเพื่อนๆเล่นก็ต้องระวังนะครับน้องๆเล่นระวังด้วยนะ มันผสมสีกันแล้วถ้าเราไม่อยากให้มัน
มันติดมือหนูแล้ว จุยอะ
หลาย แบ่งมาใส่กล่องนี้นะ ปิดฝาได้ยัง ปิดดิ ปิดอันนี้ป๊อปช่วยปิดอันนี้ <coughs> สีเขียว สีเขียวแล้วก็เก็บปิดฝา เรียบร้อย สีเขียวมาป๊อปเก็บตรงนี้มา สีเขียวมาปุ๊บ ต่อไปเหลืออีกกี่สี ที่เรายังไม่ได้แกะ
สองสี
เหลืออีกสองสีนะคะ เอาสีไหนก่อน
สีแดง
สีแดงอ่ะดูดิข้างสีแดงมีอะไรบ้าง นี่เป็นรูปอะไรอ่ะรูปดอกไม้เหมือนกับสีนั่นเลยอ่ะ แกะตรงที่เขาให้แกะดิคะ มีที่แกะอยู่ตรงนั้นอ่ะเราต้องเปิดจากตรงนั้นเข้าใจไหม วิธีแกะที่ถูกต้อง นี่ อุ้ย นี่เป็นรูปดอกไม้เห็นไหม โอ้โหเอาขยำขยำดิ
ขยำก่อนขยำก่อน
ขยำขยำ จิ้มเพื่อ
จิ้มให้ดอกไม้ไม่หลุดอ่ะ
<laughs> อ่ะ โอเค นวดนวดนวดเล่นก่อนขยำก่อน เป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไงบ้างนุ่ม โอ้โห
สลามมันจะยืดยาว
เห็นไหม อ๋อ โอ้โหยืดยาวเลย
โอ้
ว้าย
ปั้นกลมๆก่อน
ปั้นกลมๆอึ๊บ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  วางไว้ ต่อไปเราจะแกะสี
ฮะ
จะแกะสีอะไร สุดท้าย
สุดท้ายก็ฟ้า
มาดูก่อนให้เพื่อนดูก่อนสิคะ นี่สีอะไร
สีฟ้าเป็นรูปดอกไม้เช่นกันค่ะ
สีฟ้า เป็นรูปดอกไม้เช่นกันก็จะซ้ำๆหน่อยนะครับนี่ ดูอ่ะแกะเลยค่ะไหนแกะตรงไหน มีที่แกะอยู่ นี่มาแล้ว คุ้มอยู่นะเพราะว่าคุ้มอยู่นะ ใช่ไหม
ก็ว่าคุ้มอยู่
ซื้อมาจากเซเว่นน่ะได้ต้อง6สีนะ6สีเลยนะ ถ้าใครชอบสไลม์มาไปซื้อที่เซเว่นได้เลยนะคะ นี่น้องดีซื้อมาน้องดีอยากได้สไลม์พอดี นี่ยืดมาแล้ว
แม่บอกว่าแม่จะสั่ง iPad ให้หนูแล้วแม่ก็สั่งสไลม์ให้หนู
อ๋อแต่เราซื้อแล้วเราสไลม์เราก็ไม่ต้องสั่งแล้วใช่ไหม
แม่สั่งไปแล้วแม่กดสั่งไปแล้ว
อ้าวเหรอโอเคโอเค
หนูชอบสไลม์มากเลย
ทำไมคะ
มันยืดยืด
มันยืดยืดเลยเหรอ ไม้จิ้มนี่ของไว้ใช้ทำงี้เหรอคะ เอาไว้จิ้ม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 ให้มันไม่ออกมาจากสไลม์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้เนี่ย
เสร็จแล้ว
ขยำให้รวมกันให้เป็นก้อนๆกลมๆนุ่มๆ
ต้องอยู่ห่างกันนะคะทุกคน
เอา เมื่อกี้เพิ่งพูดเอง เสร็จแล้วก็เก็บใส่กล่อง
ยังไม่ได้ดูความยืดเลย
ยืด ขาด
ถ้าสลามแบบเซตน่ะมันจะเป็นแบบว่าใหญ่ๆ
เล่นเสร็จแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ นี่ ปึ๊บ แล้วก็สีแดงนะคะก็เก็บใส่กล่อง แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย
เก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ได้ด้วยนะ
ใช่เอาเล่นวันไหนก็ได้ ถ้าเราอยากจะเล่น แล้วก็ปิดฝาค่ะ วางเรียงให้ดูนะคะ
หนูขอ
นี่ 6สีเลย ยกเว้นสีนี้ครับน้องดีทำผสมกันมันก็เลยกลายเป็นสีเดียวกันเลย
มันเป็นสีเดียวกันตอนมา
อ้าวเหรอไม่ใช่คนละสีเหรอ
มันก็เป็นสีส้มอ่อน อันนั้นก็เป็นสีส้มเข้ม
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กด
ไลค์
ไลค์ให้ช่องใจดีคิวตี้คิดทีวีด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้น้องดี รีวิวสไลม์ไปแล้วซื้อจาก 7-Eleven ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะอันเล็กมาก
ค่ะวันนี้ต้องขอตัวไปเล่นสไลม์ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สไลม์แบบนี้ซื้อได้ที่
7-Eleven จิ้งจอง
ติ้งตองวันนี้ขอตัวลาไปเล่นสไลม์ก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปของหนูนะคะ ถ้าชอบให้กดไลค์และกด subscribe จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องดีนะคะ ขอบคุณค่ะ